ปีกายก็อยากได้อยู่ในหอกก็
ดันจนแน่นเลยเนาะตาเนาะ
เฮ็ดให้เพิ่นสามหน่วย
อืม
ครูเกษราก็เพิ่นยังได้สองหน่วย ว่าหน่วยน้อยหาบ่ อันนี้ก็ทั่วป่าเต็มไว้หมดว่าเฮ็ดใหม่ โอ้ยนะ
คนขุขันก็มาเอาสี่หน่วย
อืมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนมา เยอะๆก็ดีครับ
แล้วเขามาเอาผมก็ขายสิ
ครับ
คนขุขันเพิ่นก็ถามหามา
อ่า
ขายไปสี่หน่วย
คนมาตามหากระตาน้อยบ่
เออ
อืม
เพิ่นก็ตามหา
กระตาน้อยตาเนียน
ไปเลยผู้เฮ็ด เพิ่นก็ฮู้ชื่อมาแต่พูนดิ
เพิ่นก็ขอเบอร์อยู่เลยเออเพิ่นถามหาว่าอยู่ที่ไหนก็คุณตาไม่มีเบอร์เนาะก็ให้ตาเนียนบ้านสำโรงตาเจน
พ่อใหญ่เพ่ง แม่น
เพิ่นก็มาตามหาเองนะครับ
เพิ่นมาตามหา
ตามหาแล้วก็
คนขุขัน
มาฮอดขนาดนี้แล้วเพิ่นก็ได้ติดไม้ติดมือไป คนละใบสองใบป่ะครับ
ว่าแต่หมู่ด็อกเตอร์มาว่ารถตู้มาอย่าง
มาเป็นรถตู้เลยบ่
อ้อ
โอ้ยมาหลายแท้
ก็มาสี่ห้าคน หากบ่ให้หลายให้สี่หน่วย
ครับแต่ตอนนี้เมดแล้ว ขายเมดเกลี้ยงเลยนะครับ
<laughs>
ขายดีครับขายดี
บ่หมดดอกเอาไว้จงไว้ให้อยู่ใน
จงไว้ บ่ย่าน ผมเสียค่ารถมาฟรีๆบ่
เอ่
ก็เลยจงไว้ให้จักหน่อยเนาะ
ย่านเสียค่ารถซื่อๆ
จงไว้
<laughs>
ก็จงไว้ให้แน่ล่ะ
เออน่ารักแห้งแบ่งปันแบ่งปัน
อ่า
ผู้ใดมาหาก็ได้บ่เถาะ
แบ่งกัน
แปลว่าตาเนียนต่อไปต้องเฮ็ดไว้หลายๆเด้อนี่
ปันกัน
แขกเริ่มมาหลายล่ะ
มันเฮ็ดบ่ได้
อื
บ่มีกำลังสิเฮ็ดดิ
ม ค่อยๆ ไผมากอะเอาไปคนละใบสองใบเนาะ
เนี่ย
แบ่งกันไปนะครับ
แบ่งกันใส่ดิ
เออแบ่งกันใส่กระตาน้อยกระตางามนะครับ
จักงามบ่งามดอก
งามงามงาม
เห็นหมอเห็น
ก็โยยคือ
เอามาเด้อยายแบ่งไว้ให้จักหน่วยเอามาเด้อ
จักได้จักหน่วยเนาะ
แวงไว้อยู่ดอก
ยายเอามาส่งแล้วโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ น่ารักน่ารัก โอนนะครับ เป็นตาหักแข้งครับพี่น้อง หน่วยงามๆเลยครับพี่น้อง นี่กระตาหน่อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ160 บาทนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ทักทายเข้ามา ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ